ช่อง tiktok หายทำยังไงดี จริงๆมันมีหลายเหตุผลนะครับ ที่หายนะครับ อย่างแรกครับ คือ เราจำข้อมูลที่เราเข้าระบบไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เข้าล็อกอินด้วยโทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เข้าล็อกอินด้วย platform โซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Gmail หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และก็อีก เหตุผลหนึ่งครับ เหตุผลที่ 2 คือ ช่องปลิว เนื่องจากคุณทำผิดกฎอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในกรณีนี้ครับก็คือช่องหาย เราต้องตรวจสอบก่อน นะครับว่า คุณ ล็อกอินด้วย วิธีไหน นะครับ ก็อยากให้ตรวจสอบ หรือถ้าเป็นไม่ได้ครับ เราก็ จดเลยครับ จดเลยครับ จดว่าเราใช้เบอร์โทรหรือใช้ระบบพวก platform เข้าต่างๆนะครับ เดี๋ยว มาลองตรวจสอบดูกันนะครับ อันนี้คือหน้าบัญชีผมนะครับ ก็กดไปที่มันเปิดมาเนี่ย มันจะเป็นหน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปที่ ตรง มุมบนขวามือนะครับ อันนี้จิ้มขีด3ขีดครับ แล้วก็ ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วกดไปที่ บัญชีได้เลยครับ นี่ แล้วก็ข้อมูลบัญชีครับ ก็จะเห็นได้เลยครับว่าของผมจะมี เบอร์โทรและก็อีเมลด้วยนะครับ บางคนที่ ล็อกอินผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ จะมีอย่างเช่นโทรศัพท์ อย่างเดียวก็จะมีแค่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สมมุติอย่างนี้โทรศัพท์นะครับ ก็จะล็อกอินแค่โทรศัพท์อย่างเดียว ส่วนใครที่ ล็อกอินแค่ อีเมลก็อีเมลอย่างเดียว นะครับ ผมลอง ล็อกเอาท์ก่อนนะครับว่า มันจะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเข้าสู่ระบบเนาะแต่ถ้าเกิดว่า เป็น ผู้ที่ไม่เคยสมัครนะครับก็สามารถกดไปที่ สมัครสมาชิกได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า สมัครไปแล้วครับก็ ใช้ มีเบอร์มือถือและอีเมลนะครับ ใช้สมัครได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าล็อกอินด้วย Facebook Google Line Twitter นะครับ IG หรือแม้กระทั่ง Kakao Talk นะครับก็สามารถเข้าได้เลย อันนี้ในกรณีที่เป็น เราจำไม่ค่อยได้นะครับว่าเราใช้ช่องทางอะไร เนาะ เดี๋ยวผม จะล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะมันง่ายที่สุดสำหรับผม
ใครๆก็บอก
โอเคครับ ได้แล้วนะครับ นี่เป็นไง
ว่าคนน่ารักชอบ
อันนี้เนี่ยคือเป็นกรณีของ จำพวกเบอร์พวก เข้า ช่องทางที่เข้าระบบไม่ได้อันนี้ อันแรกส่วนอันที่สองถ้าเกิดว่า ไม่ได้ก็คือ ลองนึกซิว่า คุณลองนึกซิว่า คุณไปทำผิดกฎอะไรอันนี้ลอง ให้นึกดูแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ช่องหายช่องที่แบบเราจำไม่ได้อยู่ตรงไหนนะครับ นี่
เอาแต่ใจ
มันจะอยู่ตรง
ใครๆก็บอกว่าคนละล้อเจ้าชู้จะตายหนูได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว
นี่ มันจะอยู่ตรงนี้นะ
ก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ ใจ เห็นใครๆก็บอกว่า
มันจะอยู่ที่ มุมขวานะครับเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย นี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ล็อกอินทุกอย่างเรียบร้อยเราไม่รู้ว่าช่องเราอยู่ไหนเนี่ยครับมันอยู่ตัวเล็กๆเนี่ยนะเนี่ย ก็จิ้มไปเลย นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ใครสงสัยอะไรครับผม พอที่ผมจะตอบได้นะครับสามารถ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ